มีเข็มมีด้ายมีไม้กระดาษไว้เขียนไว้วาดจากภาพแล้วมาลงมือของใช้ในบ้านเก๋ไก๋มากมายทำเองง่ายๆไม่ต้องซื้อใคร นี่ไงไอเดีย DIY.
สวัสดีค่ะทาดา ต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกคนเลยนะคะ กับรายการ DIY ทำเองได้ง่ายจัง ก็มาถึงวันนี้เสียงเนจี้มานะคะ ก็ต้องมาพร้อมกับเรื่องราวอะไรไอเดียกันอีกแล้วนะคะ แน่นอนใครนะคะที่เบื่อของใช้เดิมๆค่ะ อย่างเช่นเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ของใส่อุปกรณ์หลุดเลิดพังส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ไม่ต้องกังวลต่อไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจี้จะมีไอเดียใหม่ๆที่สามารถทำได้เอง ใส่ของได้เองง่ายๆง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ของกันได้เยอะด้วย จะเอาไซส์ไหนก็แล้วแต่เรา แล้วแต่คุณอยากจะทำก็จัดกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ เพราะวันนี้ค่ะ เราจะทำที่ใส่ดินสอแบบ DIY อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาโอเค เราต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างสำหรับที่ใส่ดินสอ หรือเป็นดินสอสีปากกาอะไรก็ตามแต่นะคะ อย่างแรกต้องมีนะคะท่านผู้โดยสารขา นี่ เราต้องมีผ้าสักหลาดนะคะ ก็ อยากจะได้สีไหนก็ลองเลือกมาก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าผ้าสักหลาดที่แบบเราซื้อกันเป็นเม็ดเม็ดเนี่ย มันจะมีขายเยอะมาก มันจะเป็นสีชมพูในวันนี้จะสีชมพูมานะคะ สีส้ม สีเขียว สีดำ สีขาว โอ้โห สีน้ำตาล เยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ อยากจะทำสีไหนก็ลองเลือกดูก็แล้วกันนะคะ แต่วันนี้ขอเป็นแบบว่าสาวหวานก็แล้วกันเนาะ เป็นสีชมพูก็แล้วกันนะคะ และก็นี่เลยกรรไกรตัดผ้านะคะ เราต้องเลือกกรรไกรให้ถูกประเภทนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้กรรไกรตัดกระดาษแล้วเอามาตัดผ้ากรรไกรก็จะเสื่อมง่าย ก็จะสึกหรอง่ายนะคะ ก็จะทำให้การใช้งานของกรรไกรแบบนั้นเนี่ยใช้งานได้น้อยลงนั่นเอง เหมือนกันถ้าเรากรรไกรตัดผ้าไปตัดกระดาษ กรรไกรก็จะสึกได้ง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ให้ถูกนะคะ จากนั้นเราก็ต้องมีนี่ กระดุมกระดุมกระดุมนะคะ คือมีหลายไซส์อยู่นะคะ แล้วแต่เราจะชอบเราก็จะเลือกไซส์ไหนนะคะ อย่างนี้ งานเย็บปักถักร้อยเราก็ทำกันได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็ เนื่องจากว่าเราต้องการสีที่มันแบบ contrast มันดูแตกต่างอะไรอย่างนี้ ถึงแม้เราจะใช้ ผ้าสีชมพู แต่สังเกตไหมคะว่าด้ายเราไม่ได้ใช้สีชมพูด้วยเพราะว่าเราอยากให้มันแบบมี texture ดูแล้วแบบเอ๊ะมันมีแบบเล่นเล่นสีที่ได้เหมือนคล้ายๆกางเกงยีนค่ะเคยเห็นใช่ไหมคะอย่างกางเกงยีนของเราอย่างเงี้ยด้ายก็จะเป็นสีน้ำตาลแต่พื้นกางเกงยีนก็เป็นสียีนสีน้ำเงินอย่างเงี้ยเหมือนกันก็คือเป็นหลักการเดียวกันเราก็เอานำมา adapt ใช้ได้นะคะก็เป็นหนึ่งไอเดียที่มาลองปรับใช้กับสิ่งของอย่างอื่นได้เหมือนกันค่ะแล้วก็เข็มนะคะแล้วก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะเพื่อที่จะได้เย็บถนัดมือด้วยนะคะงั้นตอนนี้อย่ารอช้ากันดีกว่านะคะวิธีการของเราก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะคะ สบายๆค่ะทำก็ได้เองอยู่แล้ว do it yourself โอเค นี่นะคะก็จะเป็นผ้าที่เราเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะทีนี้นะคะเราก็มาเย็บกันเลยดีกว่านะคะ วิธีการเย็บของเรานะคะเราก็จะเย็บจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะให้ติดกันนะคะ เอาละค่ะตอนนี้พอเราเย็บเสร็จนะคะเราก็มาหากระดุมเพื่อที่จะนำมาติดนะคะอ่ะเดี๋ยวเลือกชิ้นแบบนี้กันแล้วกันนะคะ หลังจากที่เราเย็บนะคะกระดุมเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมีที่เขาใส่สำหรับรังดุมค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมาตัดช่องนะคะแล้วก็จัดการเย็บนะคะเพื่อที่ว่ารอยที่เราตัดไปแล้วเนี่ยจะได้ไม่ขาดนะคะอ่ะ ตัดก่อนเลย โอเค แล้วก็จัดการเย็บเข้าไปเลยนะคะ เฮ้ยเอามาใหม่ ทาดาเสร็จแล้วเรียบร้อยเขาก็พร้อมที่จะติดกระดุมได้อย่างนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วเป็นไงเก๋ไหมคะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่ของกันดูดีกว่านะคะว่าผลงานที่เราทำเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เอาล่ะนี่แล้วก็เอาดินสอสีเนี่ยนะคะเผื่อกล่องเดิมมันพัง <laughs> เราก็มี สำรองนะคะ นี่ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วเก๋ไหมแล้วเราก็ปิดเลย ทาดา เรียบร้อยแนวเก๋ไก่ได้อีกนะคะเลิศจริงๆเลยนะคะนี่แหละค่ะเป็นงานสไตล์แบบ DIY ค่ะเห็นไหมว่าเป็นงานไอเดียที่สร้างสรรค์แล้วก็สามารถลองไปทำเองก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็เจ๋งๆแน่นอนเลยเย็บกันได้ง่ายๆด้วยนะคะลองหาเศษผ้าหรือไปซื้อมาใหม่ก็ได้หรืออะไรก็ตามแต่ก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะนี่แหละค่ะคือความพิเศษที่เรานำเสนอนะคะทางช่องออนรู้แบบนี้ในรายการของเรานั่นเองนะคะถ้าเกิดใครอยากเจอกับรายการแบบนี้อีกรวมไปถึงรายการอื่นทางช่องออนรู้ก็มีรายการดีๆอีกเพียบเลยทีเดียวนะคะก็สามารถขึ้นบนรถโดยสารคันนี้มาดูกันได้ค่ะแล้วก็สามารถตรวจเช็คเส้นทางก่อนเดินทางกันได้เหมือนกันนะคะสำหรับเว็บไซต์นี่ www.metrobusbkk.com ค่ะตรงนี้ต้องไปก่อนก็แล้วกันนะคะและถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะอยากที่จะโทรไปคุยกับ call center ของเราได้เหมือนกันเลยที่ Metro Care จ้า นี่เลยนะคะหมายเลขขึ้นอยู่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะลาไปก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวต้องมีงานไปทำงานอาร์ตต่อเพราะว่าได้ซองใหม่แล้วอยากจะลองงานสไตล์แบบดินสอกันบ้างดีกว่านะคะไปแล้วนะจ๊ะเจอใหม่กับรายการ DIY ทำเองได้ง่ายจังสวัสดีค่ะ
มีเข็มมีได้มีไม้กระดาษไว้เขียนไว้วาดจากภาพแล้วมาลงมือของใช้ในบ้านเก๋ไก๋มากมายทำเองง่ายๆไม่ต้องซื้อใคร นี่ไงไอเดีย DIY.